รับประทานยา
ลายมือหมอ
สามเวลาสังวิหารสามเวลาหลังวิหาร
โอ้ยใช่
ลายมือหมอ
เออ
ลายมือหมอท่านตวัด
ใช่ ใช่คุณยายไปรับยาช่องสามค่ะคุณยายออกจากศิริราชไปเบิกตุ๊กตุ๊กไปหนองแขมครับ
เออ เออ เอ อ เออ โอ้ยเออ
ดีนะนี่อันนี้อันนี้บอกตุ๊กๆไปนะมีอยู่เคสหนึ่งให้ไปรับยาฝั่งตรงข้าม
เออ อ่า เออ เออ
เออ
ก็ไปรออยู่ที่ท่าพระจันทร์
โอ
เออ
นั่งเรือข้ามฟากไป
้ ผม
ศิริราชเลย
เออผมคิดว่ายาฝั่งตรงข้ามไปรับเครื่องบิน
เออ
อันนั้นอันนั้นต้องเป็นหมอทหาร
ท่านประธานครับผมสมชายครับขอประท้วงท่านเหงาครับรัฐมนโท
ฮะ
เป็นลูกชาวไร่ชาวนาแท้ๆตอนนี้ไม่ช่วยพี่น้องเกษตรกรไม่ช่วยชาวนา
อืม อืม
ไปช่วยนายทุน
อืม
อืม
พฤติกรรมแบบนี้ท่านประธาน
อืม
เรียกว่าวัวลืมตีนครับท่านประธาน
โอ
โอ้โหท่านประธานที่เคารพครับ
้ ครับ ครับครับท่านเหงาครับ
ผมขอให้ผู้ประท้วงเนี่ยนะครับ
อ่า
เอ่อผู้อภิปรายต้องถอนนะครับผมเสียนะครับหาว่าผมเป็น้วัวลืมตีนเนี่ย
โอ เสียหายตรงไหนฮะ
เอาเสียหายสิครับวัวลืมตีนเนี่ยนะครับเออมันเสียหายขอให้ท่านถอนนะ
โอ้ เอาเอางี้ท่านสมชาย
ไม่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 ถอนได้ไหมทำอย่างอื่นได้ไหมท่าน
ถ้าท่านไม่ถอนท่านก็ต้องถึงขั้นแว็กซ์แล้ว
อ่า
โอ้
ครับ
เอ้ย
มันจะได้เกลี้ยงเกลาครับ
ย
เฮ้ย
เออ
เอาแต่สมชายแวะให้เขาเถอะเฮ้ย ถอน
เออ
ถอนเหรอท่านนี่ถอนนะฮะ
ถอนนะ
ท่านประธานเนี่ย
ถอนถอน
เออ
โทษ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 
ท่านประธานครับถอนก็ได้ครับ
อ่าอ่า ครับ
อ่า
เปลี่ยนจากวัวลืมตีนเป็นเครื่องบินลืมล้อ
อ่า
เอออย่างนี้พอไหวพอไหวเออ
เออ อันนั้นตายยกลำ
ไป
ไปประชุมกันต่อนะครับ
เอาชุบกันต่อ
ประชุมต่อฮะ
ไป
เออ
ไปนั่งแถลงเหรอฮะ
ครับไปนั่ง
แถลง
เอาไปไปไป
ไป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  ท่านประธานครับ
ครับ
ผมขอให้อภิปรายท่านอนุวินหรือว่าท่านเนทินนี่ครับ
เฮ้ย
แต่ท่านประธาน
ฮะ
พูดอย่างนี้ผมเสียหายท่านประธานครับ
เสียหายยังไงเสียหายยังไง
ก็นี่ใส่เสื้อปราสาทสายฟ้าเนี่ยท่าน
โอ
โอ้
ประธาน
้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อ่า
ฮะ
ก็เสียหายตรงไหนล่ะอนุวินหรือเนทิน
อ่า เสียดสีครับ
โอ
เสียดสี
้
แมวกินไปอย่าง
เออ
เออนี่วันนี้เนี่ยนะ
เออ
ฮะ
วันนี้วันนี้
เราก็ต้องมาคุยกันเรื่องใหญ่เรื่อง
ครับ
ครับ
สำคัญก็คือรัฐบาลแถลง
อ่า อืม
อืม
ฝ่ายค้านถลก
อ่า
อ่า
จะถลกหนังรัฐบาล
ฮะ
หรือจะถลกผ้าถุงอ้าว ไม่รู้หรือถลกกางเกงใน
เออ
เอายังไงกันแน่
จะ ถลกเขาหรือถลกตัวเอง
หรือจะถลกตัวเองนี่
เออ
เออ
โอ้ดูดูบรรยากาศในวันแถ
เดี๋ยวมาดูกัน
ฮะ
ลงข่าววันนั้นอาจารย์
ครับ
อ่า
แถลงนโยบาย
เราเออแถลงนโยบาย
อ่า
นโยบาย
วันนั้นเนี่ย
อ่า
ฮะ
มันแหมเราคิดว่าเราจะเจอการเมืองใหม่ๆ
อ่า
น่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะ
นะ วาทกรรมท่านประธานที่เคารพครับ
อืม ฮะ
อ่า
ท่านประธานก็ทราบอยู่แล้ว
ฮะ
อ่า
รัฐมนตรีบางคนนั้น
ฮะ
บอกว่า
ฮะ
มันคือแป้ง
โอ
เออมัน้มันก็เรื่องเก่าเนาะ
ย
เออเรื่องเก่า
แต่ก็ก็เป็นไปได้เรื่องเก่าถึงก็จะ
นี่วนเวียน
กับ
มันก็ยังไม่เด็ดขาด
อ่า
อ่า
มันก็ยังเป็นที่เคลือบแคลงสงสัย
กับ
ครับ
ก็ต้องซักถาม
อ่า
อืม
แต่จริงๆมันมีมันมีฝ่ายค้าน ที่จากเป็นรัฐบาลแล้วมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
อ่า
ครับ
เขาก็เหมือนกับมาตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลเก่าเลยนะ
อ่
อ่า
ก็คืออภิปรายเรื่องเก่าของรัฐบาล
า เอา
ก็งงว่า
จนงงว่าเอ
เออ
ตกลงอภิป๊ราย
นี่อภิปรายของใหม่หรืออภิปรายของเก่า
อภิปรายเออของใหม่ ไอ้ที่ผ่านมา
หรือมาด่าตัวเอง
เออ
หรือมาด่าพวกกันอะไรอย่างเงี้ยงงไปหมดเลยวันนี้
ฮะ เออ
สรุปไอ้ไอ้ฝ่ายค้านเนี่ยไอ้ที่พูดพูดเนี่ย
อ่า อ่า
ฮะ
เข้าเนื้อ เขาเรียกว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อ
เจ็บเนื้อเออนี่อันนี้สำคัญเลย
อ่า เราเห็นนะแล้วก็นี่นะ
อ่า
ฮะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีพี่น้องประชาชนครับรัฐบาลของเราเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
คือรัฐบาลหนูหนึ่ง
เออ อ่า
หนูหนึ่ง
หนูหนึ่งนี่แต่
อ่า
อ่า
นี่เราพี่น้องประชาชนจะเป็นหนู
อืม
ตกถังข้าวสาร
อ่
อ่า
หรือจะเป็นหนู
าหรือ
ติดจัน
เออ
เออหรือหนูนาพาโชค
เอ
เออ
อ่
อ
เออเป็นไงหนูนาพาโชคคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักเป็นไง
า อ่า
เอามันเป็นเขาเรียกว่าเกมตามงานวัดอะนะ
อ่
อ่า
มี
า
อ่า
ชิงช้าสวรรค์มีอะไรพวกนี้นะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ชอบเมื่อก่อนจะมีเขาเรียกสอยดาว
อ่
อ่า
เออแล้วตอนหลังมีตักไข่ใช่ไหม
า
อ่า
เออ
เออแล้วมันมีอยู่อันนึงตอนหลังเนี่ยเขาห้ามเลยนะเขาบอกว่า
อ่า
ครับ
เป็นการทรมานสัตว์
อ่า
เออ
ก็คือเอาเป็นเขาเรียกว่าเอาวงล้อมสังกะสี
อ่า
เออ
สูงๆเพื่อไม่ให้หนูวิ่งออกมาได้
ครับ
อ่
อ่า
แล้วจะมีหนูอยู่ตัวแต่เขาต้องใช้หลายตัวนะ
า ครับ
อ่า
แล้วก็เอามาเอาหนูมาไว้แล้วก็เอาปี๊บครอบไว้
อ่า
อ่า
พอปี๊บครอบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้ตรงเอ่อรอบๆเนี่ยนะ
รอบ
มีรู
จะจะมีรู
อ่า
ๆอ่า
แล้วแต่ละรูก็จะมีช่องอ่ะอันนี้เอ่อเป็นเครื่องดื่มชูกำลังอันนี้เป็น
ตัวเลข อ่า
อ่า
ข้าวสารอันนี้เงินห้าร้อย
อ่า อ่
อันนี้
อ่า
า
เงินพันหนึ่งเลยนะ
อ่า
อ่า
แล้วแต่หนูจะออกมาเข้ารูไหนไง
อ่
อ่า
พอเสร็จแล้วก็เคาะปี๊บไป
า
นี่ก็เรียก
ปึ้ง
ให้
ว่าตีปี๊บอ่ะ
ปึ้ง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 
ให้หนูมาตกใจ
ปังปังปังหนูตกใจไง
อ่า
อ่า
พอถึงเวลาปุ๊บแล้วคนก็แทงบางทีเขาบอกว่าอ่ายังเหลืออีกสองเบอร์นะเหลืออีกสองเบอร์มันต้องขายหมด
เปิดปิ๊บ เออยังมีคนไม่แทงแทงให้
อ่า
ก่อนนะ
ครบก่อนนะ
มันแทงไม่ครบไงเบอร์ละห้าบาทสิบบาทนะ
อ่า อ่
อ่า
อ่ายังเหลืออีกสองเบอร์อ่าพอเขาแล้วปุ๊บมันตีกันกันยกปี๊บมา
า เออ
อ่า
ทีนี้
หนูมันตกใจไง
มันก็วิ่ง
มันก็วิ่ง
อ่า
เออ
ไปเข้ารูไง
เออ
ถ้าเข้ารู
อ่าใครแทงรูไหน
บะหมี่
อ่า
อ่า
คนที่แทงบะหมี่ก็ได้ไป
ได้
อ่า
อะไรเงี้ย
บะหมี่ไป
ผมผมสงสัยอย่างเดียว
เออ
อ่า
ฮะ
ไอ้รูที่ร้อยหนึ่งห้าร้อยเนี่ยไม่ค่อยมีหนูเข้าอ่ะมันทำไมอ่ะ
ทำไมรู้ไหม
อ่า
อ่า
ผมได้เห็นว่ากระตา
อ่า
เออ
มันเอาลูกเหม็นใส่ไว้ ไม่ตาจริง
นึกว่าลืมไปแล้วก็เอา
เออ
เออ
กับดักหนูไปวาง
ไม่มาลูกเหม็นใส่ไว้
โอ้ นี่เบื้องหลังเลยนะ
เออ นี่เบื้องหลัง
เบื้องหลังเลย
โอ้
ไง
ผมรู้ผมผมเป็นเด็กวัด้มาก่อน
โอ ย
เออเห็น
แต่
เออแสบ
ไหม
จริง
จริงๆเพราะฉะนั้นอย่า
อันนี้คือ
ๆนะ
ให้เป็นอย่างนี้
อ่า
หนูนาพาโชค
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 แต่จริงๆตอนนี้เราก็จะมี
เออ
อ่า
หนูตกถังข้าวสาร
ครับ
อ่า
หนูติดจัน
อ่า
อ่า
ผมว่าหนูติดจันเนี่ยตอนนี้ยังไม่เป็นหรอก
ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นยังไม่เป็น
สักสี่เดือนไปแล้ว
เออ
อ่า
<laughs> นะอาจจะอาจจะ
อาจารย์
อ่า
อาจจะ
อาจารย์
แต่แต่เนื่องจากว่าเป็นรัฐบาลหนูเนี่ย
เออ
ฮะ
ก็อยากจะฝากไปถึงอ่า
เออ
อ่า
อ่าอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
เออ
ดังท่านหนึ่งเป็นอดีตตำรวจ
อ่า ครับ
ฮะ
อดีตตำรวจ
อ
ฮะ
อ่า
๋อท่าน
อ๋อ
เวลาพูดอะไรเนี่ย
เสียงเสียงแบบเนอๆหน่อย
เออเป็นไง
เออ
อ่า
เป็นไง
โอ้ยบอกชื่ออะไรก็ได้
อ่า
อ่า
ทะเลวัดของผมนี่แหละ
อ่า
เออเออ
พลตำรวจโทเลวัดเลยนะ
เออเออเป็นไง
อ่าอ่า
แกก็บอกไอ้ท่านท่านเลยว่า
อ่า
ไอ้หนูไอ้หนู
อ่
อะไรเงี้ยนะ
อ่
า
ซึ่งซึ่งหมายถึงว่าคนทั่วไป
า
อ่
นะที่เป็น
อ่า
า
รุ่นลูกรุ่นหลานอะไร
เป็น
ครับ
เงี้ย
ผู้ชายเป็นผู้ชายเออ
เออเป็นผู้ชายท่านก็จะบอกไอ้หนูอย่าไปทำอย่างนี้มันไม่ดี
อ่
เออ
ไอ้หนูนั่นอย่างนี้เราก็บางทีก็ด่าเขมรว่าไอ้หนูอะไรอย่างนี้
า ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ต้องต้องสุภาพ
เออ ไม่สุภาพ
ตอนนี้ต้องบอกว่า
อ่า
ท่านนายกหนู
ท่านหนู
หรือ
<laughs> ท่านหนู
แล้วดีดีแล้วนะ
เออ
นายกหนูก็ได้แต่อย่าเรียกคุณหนูนะเขาจะ
เออ
อ่า
คิดว่าเป็นนายกอีกคนนึง
อ๋อ
เออ
ที่อะไรนะมัลลิกาเขาชอบเรียก
นาย
เออ
ไอ้นายก
เออ
คุณหนูตุ้งติ้ง
เออ หรือนายกสภาทอล์กเรา
เออ
อ่
เรียกว่า
อ่า
า
ท่านนายกอิงอุ้ง
เออ
อิงองแพเมือง
แพเมืองการ
เอา
การ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้นะ
เออ
อ่า
ฝากไปยังท่านเรวัตเลยนะ
อ่า
อย่าไปเรียกไอ้หนู
อ่า
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นบูลลี่นายก
นั้น
อืม
การแถลงนโยบายคราวนี้นะ
เออ
ห้า
อ่า
มันก็มีขั้นตอนไล่เรียงกันไป
ครับ
ฮะ
ผมก็ยังสงสัยอันนี้
ครับ
ครับ
วกกลับไปนิดนึง
อ่า
เออ
ตอนเริ่มต้นแถลงเขาโอ้ขึ้นมาอภิปราย
เออ
ครับ
ฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรี
เออ
มีเวลาแค่สี่เดือนจะแถลงอะไรมากมาย
อ่า
สมัยท่านอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยท่านมาเพื่อยุบสภาเนี่ยท่านมีแถลงนโยบายแผ่นเดียว
อ่า อ่า
อ่า
ผมเนี่ย
อ่า
เสียดายมากเลยนะ
ครับ
อ่า
เสียดายสองปีที่สสคนนั้นแกเป็นรัฐบาลมา
เออ
อ่า
แกไม่อ่านรัฐธรรมนูญแกไม่อ่านเอกสารประกอบพรบประกอบอะไรเลยนะ
อ่า
ครับ
ครับ
เขามีรัฐธรรมนูญกำกับไว้
อ่า
ห้า
รัฐบาลเนี่ยจะต้องแถลงนโยบายเนี่ยจะต้องประกอบด้วย
อ่า อ่า
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
อ่า
แล้วก็ต้องมีแผนบริหารราชการแผ่นดินประกบเข้ามาด้วย
อ่า
ครับ
มาแผ่นเดียวแบบสมัยนั้นน่ะ
อ่า
ครม.ก็ติดคุกอีกทั้งครม.สิ
ใช่ใช่
คือรัฐธรรมนูญที่ใช้เนี่ยมันคนละฉบับกัน
คนละฉบับไม่อ่านเนี่ย
อ่าถูก
เออ
ไม่อ่าน
ถ
เอูอดีนะ
กถูก นี่เป็นผู้
ตำหนิเลยอันนี้ตำหนิ
อืม
เป็นผู้ทรงเกือก
เลย
ทรงเกียรติฮะ
แท้ๆ เออทรงเกียรติ
อ่ะทีนี้นโยบายที่แถลงกันหนึ่งวันเนี่ย
อ่า
อ่า
น่า
จริงๆเนี่ยแถลงปุ๊บก็ทำงานได้เลยนะ
อ่า
ทำงานได้เลย
อ่าอ่า
แต่ท่านก็ให้สภาได้พูดได้คุยกัน
อ่า
ฮ่าฮ่า
ครับ
มีแนวทางนโยบายกี่ประเภทบ้างวันนี้
มีสามประเภทที่เราดูๆนะ
อ่ะ ครับครับ
ครับครับ
ท่านท่าน ท่านประธานพัฒน์
อืม
ฮะฮะ
อ่า
นะหรือเรียกให้เกียรติก็คือ
อ่า
ครับ
เออลียงพัฒน์
ลียงพัฒน์
เป็นประธานฝ่ายฟอกเงิน ไม่ใช่ตรวจสอบเงิน
ไม่ใช่เออนะ
หนึ่งนโยบายที่เข้าตา
ครับ
ฮะ
อ่า
มัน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 ไม่ตาเขียวเลยเหรอเขาตา
น เข้าตา
บึ้งก็มาเลย
เบ้าเข้าเบ้าตา
เขาเบ้าตา
ไม่ใช่
อ่า
นโยบายเข้าตา
อ่า
อ่า
นโยบายเข้าท่า
อ่า
อ่า
นโยบายเข้าทาง
โอ
เข้าตาเข้าท่าเข้าทาง
้ อ่า
เออ เข้าตาคืออะไร
เข้า
เข้าตา
โอ้โห
ตาคืออะไร
คืออะไรบ้างเออ
เพราะว่า
อ่า
รัฐบาลนี้ไม่มีเวลาฮันนีมูนนะมีเวลาแค่แค่สี่
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่า
สี่เดือน
เดือน
สี่เดือนสี่เดือน
อ่า
สี่เดือนแล้วยุบสภาเลย
อ่า
ปลายเดือนมกราก็ยุบแล้ว
อ่ะ
วะนี่นี่เอาแค่ว่าเนี่ย
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวพอส่งแผนบริหารราชการแผ่นดินเสร็จเรียบร้อยประชุมครม.นัดหนึ่ง
ครับ
อ่า
อาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งเนาะครม.เนี่ย
อ่า
ค่ะใช่
ครม. ทีละครั้ง
สี่ครั้งสี่สี่สิบหกสิบหกครม.ก็เลิกละ
อ่า อ่า เลิกแล้วประชุมแค่นั้น
อ่า
อ่า
ครับผม
อืมอืม
นะเราเห็นกระทรวงพาณิชย์นะ
อ่
ครับ
เข้าท่าไหมล่ะ
า อ่า
อ่า
มาเป็นอ่ารัฐ
อันนี้คือเข้าตาเลยเออเข้า
เออเข้าตาเลย
อ่า
ตาเลย
เป็นรัฐบาลไม่กี่วันขายข้าวได้
เอ
อ่า
แล้ว สองจุดห้า
อ
แสนตันให้จีน
โอ้โหนี่นะ
อ่า
เห็นเห็นว่าจะ
จี ทูจีเลย
ขายให้ใครนะ
อ่า
เออ จี ทู จี
จี ทูจี
อ่า
เลย
ไม่ใช่ จี ทู
เก๊
เอ้ยไม่ใช่ จี ทู
เกียเออไม่ใช่นะ
เอ อ ของแท้
ของแท้ เนี่ยนะ
ขายให้จีนแล้วตั้งเป้าไว้ว่า
ต้องห้าแสนตัน
ห้าแสน
ห้าแสนตัน
อ่า ครับ
เออเนี่ยนะ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งมอบ
เออ
โอ้อย่างนี้ชาวนานี่ต้องออกมาร้องเพลงนี้เลยนะ
เออ
อ้าว
เออ
ข้าวในนาปีนี้ คุณสุภจีขายดีจนไม่มีขาย
เออ
ขายดีกันไง
ต่อไปชาวนาจะไม่มีข้าวขาย
ก็ ก็มีข้าวขาย
เออ
เออมันต้องแบบนี้
เออ ต้องแบบนี้
เออแล้ว
คือ
เออ
สอนสองปีที่ผ่านมาคุณทำอะไรอยู่ครับ
เออ
เออ
เฮ้ย
เออนี่แหละ
ทำทำข้าว
เออทำพ่อทำท่า
ยังเลยไม่ได้เที่ยง
โอ้
เออเห็นไหม
นี่นอกจาก
อันนี้คือเข้าตา
อ่า
นอกจาก
อ่า
นโยบายขายข้าวของท่านสุปจีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
ก็ยังมีนโยบายเชิงพาณิชย์เช่น
อ่า
อ่า
ไอ้เรื่องเรื่องของอะไรนะยายา
อ่า อ่
เอออย่าอย่าอย่า
อ่ายา
า
อุ้ยอาจารย์
อ่า
อ่า
สมัยก่อนดิเวลาเราไปโรงพยาบาลรัฐนะ
อ่า
ฮะ
ต้องไปเนี่ย
เข้าคิว
เข้าคิว
เนี่ย
ไปแต่ดึกดื่นใช่
ไปตั้งแต่ตีสาม
อ่า
เอารองเท้าเนี่ยไปวาง
อืม อ่า
อันนั้นก็เป็นเรื่องของการรักษา
นะ เออ เอาเอาเอารองเท้าไปวาง
เออ
อ่าเข้า
เออ
แล้วเราไปอยู่ไหน
คิว
เออก็ไปนั่งรอรองเท้า
อ่า
เราไปไม่เราไปนั่งจ้องรองเท้าใค
อีก
<laughs>
รจะมาเอารองเท้ากูไปเปล่า
เพราะมันซับซ้อน
นะฮะ โอ้
อ่า
เออ
แล้วกว่าจะได้เจอหมอ
อ่า
อ่า
แต่ว่าไอ้เวลาที่รอนานที่สุดก็คือ
อ่า
อ่า
เวลาต้องไปรออะไรรอรับยา
รอรับยา
รอรับยาทำไมมันถึงช้าอันนี้ผมชี้แจงก่อน
อันนี้แหละ โอ้ ครับ
อ่า
นะในฐานะที่เคยมีพรรคพวกทำเภสัชในโรงพยาบาล
อ่า ครับ
อ่า
ก็คือมันต้องมีใบสั่งจากหมอมาก่อน
อ๋อเบอร์ทางหมอ
ใช่
แล้วก็ต้องไปจัดยา
อืม
ห้า
อ่า
แล้วก็มาคิดราคา
ครับ
อ่า
พอคิดราคาเสร็จเนี่ยฝ่ายการเงินก็จะต้องมาตรวจสอบสิทธิ์
อ่า
ครับ
อ่า
ว่าคนเนี้ยคนไข้คนเนี้ยมีสิทธิ์อะไร
มีสิทธิ์อ่
อ่า
สามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือราชการหรือประกันสังคม
า ประกันสังคมอืม ครับ
อ่า
หรือสังคมสงเคราะห์
อ่า
อ่า
มีอีกหลายอันเพราะงั้นกระบวนการมันเลยช้า
อ่า
อ่
อื
อันนี้
า
ม
จริงๆนะ
อ่า
อ่า
ต้องชมรัฐบาลลุงตู่
อ่า
อ่า
ซึ่งนายกหนูตอนนั้นเป็นรัฐมนตรี
สาธารณสุข
อ่าสาธารณสุข
สาธารณสุข
อืม
โควิดไงโควิด
โควิด
อืมช่วงโควิด
ไง
มีการปรับตัวเมื่อก่อนยานี่ซีเรียสมากนะ
โควิด อืม อ่า
อ่า
จะเอายาต้องรับต้องเซ็นเอกสารกัน
อ่า
ครับ
ทีนี้ก็ใช้วิธีส่งยาไปถึงบ้านได้
อ่
เออ
เพราะงั้นหาหมอเสร็จเรียบร้อยจ่ายเงินเสร็จ
า อ่า ครับ
เออ
กลับ
อ่า
อืม
แล้วก็รอรับยาที่บ้านวันสองวันเขาส่ง
อ่า
ใช่
ไปรษณีย์ไปให้
อืมอืมอืม
อืม
อ่าแต่ตอนนี้มีมิติใหม่
อืม อ่า
มิติใหม่ไง
อ่า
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 เพราะมันเจอโรงพยาบาลเอกชนบ้างเลยบ้างที่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ราคายามันแพง
สามารถไปซื้อยาตามร้านขายยาหรือ
ได้เองเลย
อะไรทั่วไปด้วยใน
อ่าครับ
อืม
ราคาก็ราคาเดียวกันนั่นแหละ
แต่อันนี้ผมฝากนะท่านสุปจีและมนตรีพาณิชย์นะ
ครับ อ่า
อืม
เพราะร้านยาแต่ละร้านเนี่ยราคามันก็ไม่เท่ากัน
ครับ
ครับ
อ่า
อืมนี่
<laughs>
อ่า
เออ
เอออันนี้ดีมากเพราะว่า
อ่า
อืม
คือถ้าไปรอหมอเนี่ยเดี๋ยวก็จะงงหมอเขียนสั่งยาก็จะไป
อืม อ่า
อ่า
งงอีก
อ่าเออ
อ่า
นะรับประทานยา
ลายมือหมอเออ
สามเวลาสังวิหารสามเวลาหลังวิหารอีก
โอ้ ยใช่เออหลัง
เออคุณ
มีลายมือหมอ
อาหาร
เออ
ลายมือหมอท่านต
เออ
ใช่ใช่
วัด
เอออืม
คุณยายไป
อ่า
อ่า
รับยาช่องสามค่ะคุ
อ่า
เออ
ณยายออกจากศิริราชไปเบิกตุ๊กตุ๊ก
เออ เออ
ไปหนองแขม
อ่า
โอ
ครับ
อ่า
้ยเออ
ดีนะนี่อันนี้อันนี้เบิกตุ๊กๆไปนะมีอยู่เคสหนึ่งให้ไปรับยาฝั่งตรงข้าม
เออ อ่า อ่า เออ
เออ
ก็ไปรออยู่ที่ท่าพระจันทร์
เออ
นั่งเรือข้ามฟากไป
อ๋อ ผม
ศิริราชเลย
เออผมคิดว่ายาฝั่งตรงข้ามไปรับที่พนมเปญ
เออ
ฝั่งตรงข้าม
อันนั้นอันนั้นต้องเป็นหมอทหาร
อ่า
อ่ะ
เออ
เนี่ยฮะ
นโยบาย
เออ
แล้วก็
เข้าตา
เข้าตาอันนี้คือเข้าตาเห็นเลยเออ
เข้าตาเลยก็ ชื่นชม
ครับ
เข้าตาเลย
เออ
อ่า
ทีนี้นโยบายเข้าท่า
อ่าเข้า
เข้าท่า
นะเ
ท่าเข้าท่า
เออ
ข้าท่าเอาเอาพู ดถึงยังไม่พูดถึงนโยบายพูดถึง
เออ
ครับ
ลีลา
อ่า
ท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้ว
โอ
เออ
เว้ที ยู เอ็น
เออ
อ่า
นี่แหละตั้งแต่มีรัฐมนตรีต่างประเทศมาเ
เอ
อ่า
อ
ป็นที่เชิดหน้าชูตา
อ่า
ครับ
เอาได้เปรียบเขมรหน่อยก็
เออ
มีท่านนี้แหละ
โอ
เขาท่าเลย้ว่างั้นเนี่ยนะ
เออเขาท่าเลย
แต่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 ฝ่ายค้านออกมาคนหนึ่งนะ
เออ
เป็นไง
คุณหมอท่านหนึ่งออกมาบอกว่า
เออ
อืม
ไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
น่า
อืม
เขมรเขาก็มีแนวทางของเขา
เออ
เออ
เราจะไปต่อสู้ไปต่อว่าบนเวทีโลกเนี่ยไม่มีมารยาทเลย
เออ
เออ
เลยตกลงไม่รู้ว่าแกเป็นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า
<laughs> เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้
เออเออ เขาเป็นฝั่งตรงข้ามกับเรานะคะ
<laughs> คือเข้าท่านี่มัน
แล้ว แล้วที่บ้านเป็นไง
ฮะ ฮะ
อ่า
ไม่มีลานจอดรถทัวร์
ไม่มีอะไรจะ
รถทัวร์เละ
เละ
รถทัวร์ลงเละเทะเลย
เลย เออคือคืออย่างนี้เรียนเรียนพี่น้องที่เคารพ
เออ
อ่า
รักว่า
ฮะ
ตอนท่านเสียศักดิ์จะแถลงที่ ยู เอ็น เนี่ย
เออ
อ่า
มันคุยกันสี่ฝ่าย
อ่า
อ่าอ่า
อเมริกา
อ่า
อ่า
ซึ่งเป็นสทรระดับโลก
อ่าอ่าสทร
เออ
นะฮะ
โลกอ่ะ
เออเสือทั้งโลก
อ่าเสือกทั้งโลก
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทุกข์ใจอยู่
เออ
โอ้ย
เพราะว่า
เออ
โดนชัตดาวน์
ชัตดาวน์ไปเรียบร้อยอ่าไม่มีเงินจ่าย
เอออเมริกา shutdown อยู่ อ่าอเมริกาอ่าชาติหนึ่งซึ่งไม่น่าจะเอามายุ่งกับเรื่องนี้เลยนะอ่ามาเล
อเมริกา มาเล
มาเลเซียอันนั้นประธานประธาน
เนี่ยก็เอาพอได้ ท่านเป็นประธาน
ประธานประธาน
อาเซียน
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 อ่า
อ่าประธานสมัยปีนี้
แล้วก็ไทยแล้วก็เขมร
อ่า
อ่า
สี่ชาติ
ให้ให้คุยกันว่าเออเวลาแถลงใน
เออ
ยูเอ็น
เออ
คุณแถลงอย่างนี้นะ
อ่า
อ่า
พอแถลงจริง
ตกลง
โอ้
เขมร
กันแล้ว
โห
เขมรขึ้นไป
เขมรขึ้นก่อน
พอเขมรขึ้นก่อนไอ้หลานพญาละแวก
อ่า เออ
อ่า
ไอ้เหี้ยมเนี่ยนะ
อ่า อ่า
เออ
พูดหน้ามือเป็นหลังเท้า
เออ
เออ
ไม่เป็นไปตามที่ตกลง
เออ
แล้วก็ไปเรียกร้องความ
อ่า
อ่
สงสารโดน
อ่า
า
ไทยรังแกนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
โดนไทยรังแก
เขมรก็ถูกกระทำอย่างโน้นอย่างนี้
อ่าปิดด่านไม่มา
เออ
อ่า
อย่างนี้ไม่ได้นะตกลง
เออ
สารพัด
กันแบบนี้
สารพัดเลย
ไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้
อ่า
ดีดีท่าน
เขาเรียกว่า
ซึ่ง
เสียศักดิ์ท่านเก่ง
ซึ่งอันเนี้ยต้องยอมรับเลย
ท่านเปลี่ยน speed ท่านเปลี่ยนเรื่อง
พลิกพลิก
เพราะ
การพูด
สถานการณ์เลยเขียนใหม่
ว่าเขาเขาคิดว่าเราจะต้องพูดตามเดิม
อ่า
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 เขาเขาพอเขาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย
ก็ free speech เลย
ครับ
ท่านเสียศักดิ์ก็
อ่า
free speech เลยก็เขียนใหม่
อ่า
เขียน
เลย
เขียนใหม่เลย
ใหม่เลย
เขียนใหม่เลยเนี่ยนะเพราะว่าโดนโจมตี
อ่า
แล้วก็ตอบโต้
ตรงนั้นน่ะ
อ่า
เลย
อ่า
ตรงนั้นมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าได้รับเสียงปรบมือถึงสามครั้งซ้อนใน
อ่า โอ
ยู เอ็น เลยนะ
้
เสียงปรบมือคราว
เออ ใช่
อ่า
ใหญ่เลย
อ่า
สามสามครั้งเลยล่ะเป็นชุดใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
อืม
นะฮะ
อ่า
แล้วก็ถ่ายทอดไปทั่วโลกนะ
ซึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าเข้าท่า
อ่
อ่า
เออเออ
าเข้าท่า
เข้า
เข้า
เลย
ท่าเข้าท่า
ท่าดีนะรัฐมนตรีคนนี้ว่า
อืมอืม
อันนี้คือรัฐมนตรีต่าง
งั้นเลยนะ
อ่า
ประเทศนะเข้าท่า
เออเป็นเข้าท่าเออ
อ่าแล้วมาพูดถึงนโยบาย
เออ
นโยบาย
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
นะ
ได้
อ่า
คนละครึ่ง
ไปได้ไอเดียมาจากไหนนะตั้งแต่ลุงตู่เนี่ยเขาเห็นว่าเขาไปได้ไอเดีย
โอ้ยเขาไปได้ไอเดียมาจากไหนแล้วตอนนั้นก็เข้าวัดเข้าวากันไง
เออ เขาไปทอดผ้าป่ากันใช่ไหม
แล้วก็ไปทอดผ้าป่ากัน
เออ
แล้วก็ไปได้ยินเสียงทางด้านของพระทายกกับท่านเจ้าอาวาสคุยกันไง
ว่า
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาวัดครึ่งหนึ่งเอาประกันครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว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 ไม่ใช่
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งฮะฮะ ฮะ
อันนั้นมัน อีกอันหนึ่ง
เออ
นโยบายคนละครึ่งเนี่ย
เออ
ก็หมายถึงเขาการนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเอ
เอาเลยไม่ก็คิดว่าพอเสร็จแล้ว
้ ย ไม่ใช่หักยอดผ้าป่า
พอเสร็จแล้วก็จะมาแปลงว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่ง
ก็นี่แหละแปลงแปลงมาเป็นเนี่ย
เออ
เออแต่แต่แต่คราวนี้
อ่า
เออเออ
ดีนะ
อ่า
เออเออ
คนละครึ่งดีๆ
ฮะเออ
อ่า
มากระตุ้นเศรษฐกิจนี่ก็
เอ อ
อ่า
จะได้ใช้ไอ้ปลายตุลาใช่ไหมนะ
อ่า
ครับ
เหงา
วันที่ยี่สิบเก้าตุลาขีดเส้นเลย
เออยี่สิบเก้าตุลา
เออเพราะผมสัมภาษณ์มาแล้ว
ยี่สิบเก้าตุลา
อ่า
ก็ได้ใช้
เออยี่สิบเก้าตุลา
อ่าพฤศจิกาธันวา
เขาให้ใช้หกแสสิบวัน
อ่าสองสอง เดือน
อ่
ก็พอดี
หก
า
อ่ะหกสิบวันก่อน
สิบวัน
อ่า
ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเลย
ก่อนปีใหม่
อ่
อ่า
ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างยิ่งใหญ่
า
อ่าอ่า
ครับ
แล้วก็ใช้วงเงินถึงสองแสนล้าน
ใช่
ครับ
โดยประมาณนะครับ
คราวนี้ให้สองร้อยเลยนะ
เออ อ่าก็
ต่อวันเนี่ย
สองพัน
อ่าก็คือเขา
อ่า
สองร้อยต่อวัน สอง
อ่า
สองอ่าสองวันต่อ
พันต่อโครงการ
อ่า
โครงการอ่าอ่า
อ่า
อ่าจากจากทางด้าน
ดีมากดีมาก
ครับ
ของรัฐแล้วเราก็เอาไปครึ่งหนึ่งไปสมทบด้วยเออ
อ่า อ่า แล้วก็มีเรื่องของกระตุ้นการออม
อ่า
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 หวยหวยเกษียณหวยเกษียณเอา
หวยเกษียณเนี่ยก็
อ่า
หวยเกษียณหน่อย
เป็นนโยบายต่อเนื่องมา
อ่า
อ่า
แต่ก็ต้องชมว่ารัฐบาลเก่าก็ทำมาดี
อ่า
อ่า
รัฐบาลใหม่ก็ช่วยส่งเสริม
อ่าอ่า
อ่า
นะก็หวยเกษียณเนี่ยเป็นการเก็บออม
อ่า อ่า
อ่า
ใครซื้อนะก็กำลังจะออกนะ
อืม
ครับ
อ่า
ก็ซื้อทุกงวด
อ่า
งวดหนึ่งเนี่ยทุกวันศุกร์
อ่า
อ่า
จะออกหวยก็ระหว่างสัปดาห์ก็ซื้อไป
อ่า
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 ซื้อเท่าไหร่งวดหนึ่งไม่เกิน
อ่า
สามพัน บาท
ครับ
อ่า
รัฐบาลจะเก็บเงินตรงนี้ไว้ให้
อืมอืม
เอาเราไม่เงินเราไม่หายใช่ไหม
สะสมไว้ ไม่หาย
เออ
อืม
เงินต้นยังอยู่
อ่า
อืม
ถูกรางวัลเอาไปใช้เลย
อ่า
อืม
นะรางวัลที่หนึ่งก็ห้าล้านต่องวด
โอ้โห
รางวัลย่อยๆลงมาก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งพัน
อันนั้นเรียกหวยเกษียณ
อ่าหวยเกษียณ
เออ
อืม
แล้วเก็บเงินตรงนี้ สามพัน ต่องวดต่องวดเอ้ยต่อเดือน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 ใช่
เออ
อืม
ไหมปีหนึ่งก็สามอ่าสามหมื่นหก
อืม
เออ
อืม
สิบปีก็สามแสนหก
เออ
อืม
ถ้าคนเริ่มเก็บออมตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่อายุยัง
อ่า
อายุสักยี่สิบห้าอ่ะสัก
น้อย อ่า
อืม
ยี่สิบก็
อ่า
อ่า
มีเวลาเก็บสี่สิบปี
เป็นล้านนะ
อ่า
ก็เป็นล้าน
อ่า
อ่า
พอเป็นล้านเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงอายุหกสิบเนี่ย
อืม อืม
รัฐบาลก็จะสมทบ ให้
โอ
อืม
แล้วก็มาเฉลี่ยจ่ายเป็นเงินบำนาญ
้
อ
โอ้โหเยี่ยม่
เพราะงั้นอย่างน้อย
า
เลย
ที่สุดเนี่ยพวกที่เริ่มต้นเร็วอย่างเช่นเริ่มต้น
เออ
ครับ
ตั้งแต่อายุยี่สิบเนี่
อ่า
อ่ายืมน้อย
ย
อืม
ก็ได้ฐานเงินเยอะ
สุดท้าย สุดท้ายปลายทางตอนเกษียณเนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
อาจจะมีเงินเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาท
อ
โอ้ยสบายสืบาย
ม
ฮะสบายสบาย
อยู่ได้สำหรับคนที่ไม่มีรายได้ไม่มี
อืม
ใช่ก็ดีกว่ามารอเงินอะไรนะ
บำนาญไม่มีอะไร ไอ้
อืม
ผู้สูงอายุหกร้อย
หกร้อย
อื
อะไรเงี้ยอ่า
เอ
มอันนี้ก็ถือว่า
อ
อ่า
เข้าท่า
แล้วก็ส่งเสริมไอ้ เอสเอ็ม
อืม
บี
ครับ
S
S M E S M
อ่า
อ่า
E S V ก็ S ก็ส M ก็ม
อ่า อ่า
E ก็สระอีสมีสิครับ
เฮ้ย
เอส เอ็ม อี Small Medium
อ๋อ
อ่า
Large
อ๋อ
S
Enterprise
โอ้
Enterprise
เออธุรกิจขนาดกลาง้ขนาดย่อมนะ
โโอ ฮะเออ
อ่า
สุดท้าย
เข้าทาง
อ่า
เข้าทางประชาชนเพราะอะไร
อ่า ครับ
อ่า
เพราะอีกสี่เดือนมันจะเลือกตั้งมีเลือกตั้งเมื่อ
ฮะ
เออ
ไหร่ก็
อ่า
พี่น้อง
เอ้
อ่า
เอ้ย
ยเออเออยังไง
เออ
ตุลา
ฮะ
อ่า
ได้คนละครึ่งไป
อ่า
อ่า
คนละสองพัน
เออ
อ่า
ใช่ไหมใช้ไปจนถึงสิ้นปี
อ่า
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 พอปีใหม่เอาละคนทำงานมีเงินเดือนมีโบนัสออก
อ่าอ่า
อ่า
ใช่ไหมคนคนทั่วไปก็เศรษฐกิจสะพัดรายได้ก็ดี
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาก็มาเที่ยวอ่า
พอใช้ไปมาเที่ยวไปเที่ยวไปสักสองเดือน
เออ เออ
อ่า
ก็ยุบสภามก
เออ
อ่า
ราปลายมกรา
ได้ตังค์อีก
ไปเออ
ยุบสภาก็เริ่มเลือกตั้ง
ได้ตังค์
อ่า
เลือกตั้งทีนี้ไอ้เงินสะพัดใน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 ทางปกติ
อีก เออ ยังไม่เป็นทางการ
อยากอย่างเป็นทางการก่อน
เออยังเป็นทางการ
อ่า
ก็ค่าใช้จ่ายค่าโปรโมทค่า
เออ เออ
โอ้ย
ประชาสัมพันธ์ทำป้งทำป้ายรถแห่
เออ รถแห่เออเออ
โปสเตอร์
อ่า
ได้ตังค์เออ
ได้ตังค์
ไอ้รถแห่
เออ
อ่าส่วนอย่าง
แล้วยังไม่เป็นทางการ
โฆษก
ไม่เป็นทางการ
เออ
เออ
อ่าก็แล้วแต่ตกลงกัน
เออ กี่หัวบ้านนี้กี่หัว
อ่า
หัวละเท่าไหร่ค่ารถยังไงแล้ว
อ่า
เออ
ที่มันได้เยอะตรงนี้
เออ
เออ
ตรงหัวคะแนนกินหัวคิว
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนโยบายเข้าท่า
อ่า อ่า
ต้องอย่าให้มันอยู่นอกท่านะ
อ่า
อ่า
เพราะถ้าเกิดว่าเออถ้ามันอยู่นอกท่าไม่เข้าท่าเนี่ยนะฮะมันไม่ถูกต้อง
ขอให้เป็นทางการ ฮะ
อ่า
เออต้องเข้าท่า
แล้ว แล้วที่เงินเงินสะพัดหนักที่สุดเนี่ย
อ่า ครับ
เออฮะ
คือการโยกย้ายคณะ
เออ
อ่า
ในระหว่างนี้นะ
ก็คือ ไม่ใช่อานิสงส์เฉพาะประชาชน
อ่าอ่า
อ่
อย่างเดียวไงนั
เออ
านัก
กการเมืองไง
เอ
การเมือง
นักเหงาเกรดเอ
อ
อ่
เออ
สสเกรดเอ
า
เอาไปเท่าไหร่
อ่า
ห้าสิบกิโล
เอ
อ่า
อ่าเกรด
อ
อ่า
บี
เออ
ตอนนี้เก้าสิบ
อ่าสามสิบกิโล
เออ
สามสิบกิโล
เออนี่นะ
อ่าแล้วแต่
อ่า
แล้วแต่ก็
อ่า
เออ
เงินสะพัดเลยว่ากัน
ใช่ไหม
นั่นแหละ
นะ
เพราะ
นั่นแหละ
เออ
ฉะนั้นเพราะฉะนั้นนี่ไงคือเศรษฐกิจมันจะกระตุ้นเอา
เออ อืม
อ่า
เป็นว่าเก้าเดือนเนี้ย
อ่า อ่า
อ่า
ผมฟันธงเลยนะ
อ่า
อ่า
ว่ารัฐบาลของหนูหนึ่งเนี่ย
อ่า
อ่าหนูหนึ่งหนูหนึ่ง
นะครับจะหนูหนึ่งหนูสองตอนปรับอีกทีแล้วแต่นะ
อ่า อ่า
อ่า
แต่รัฐบาลหนูในระยะเวลาเก้าเดือนที่อยู่ตรงนี้
อ่า
อ่า
ก่อนที่จะได้นายกใหม่เนี่ย
ครับ อ่า
เศรษฐกิจดีแน่นอน
อ่า
อ่าเข้าตา
เศรษฐกิจ
ฟันธง
เข้าท่า
อ่าแล้วก็เข้าทาง
อ่าเข้าอะไร
เข้าทาง
เข้าทาง
ประชาชน
ประชาชน
อ่าแล้วก็เราจะจบด้วยพ่อหลีพี่หนูหล่อหน่อยตอนนี้หนูหล่อมากพ่อหลี
ประชาชน เออ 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 เออหนูหล่อหลี พี่หนูหล่อแม่เขาชื่อแม่ยา
หล่อ
อยู่แพ ที่สำลี ตึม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 
เพลงเพลงอะไร
ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ
มีคำว่าหนูหล่ออย่างเดียวเนี่ย
เออมีหนูหล่อ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เออ
อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กด subscribe และกดวิวแชร์
กด
กดแชร์อ่า
แชร์ รายการข้างทำเนียบ
ข้างทำเนีย บ ข้างทำเนียบ